นี่คือการพับเหรียญโปรยทาน ของคุณนายสมรนะคะ มีหลายรูปแบบมาก มีดอกบัว ดอกมะลิ มีส้ม ใช่ไหมหมอนแล้วนี่มีอะไรบ้างตรงเนี้ย
อันนี้จะทำอันนั้นเหรอ
ตรงเนี้ยมีมะลิ สีขาวนี่มีมะลิกับดอกบัว
มะลิกับดอกบัว
แล้วอันนี้คืออะไรแบบกระดุมเหรอ
ดอกบัวดอก อันนั้นเป็นลูกเต๋าทำเป็นพวง
อ๋ออันนี้พับเป็นพวง
เป็นลูกเต๋า
นี่ก็ใส่เหรียญได้เหรียญบาทเล็กเนาะ
เหรียญบาท
โอเค
1 บาท ก็เป็นพวง
นี่ค่ะ นี่คือการพับดอกไม้ริบบิ้นเป็นดอกไม้เหรียญโปรยทาน ต่อไปจะมาดู ตอนนี้สมรทำแบบส้มใช่ไหมกำลังเริ่มต้นขึ้น
อันนี้ลูกส้ม
ใช้ริบบิ้นกี่เส้น
4เส้น
อันนี้ใช้ริบบิ้น4เส้นนะคะ
เบอร์ 2 4เส้น
โอเค ริบบิ้นเบอร์2แล้วสีทองอันนี้ เริ่มทำ
ด้านยาวไว้ข้างบน
ไป
ทำฐาน8
พับไปพับมา8ครั้งเหรอ
อันนี้ทำฐาน8คือแยกมัน 4 เส้นแล้วก็ทำเป็นฐาน8เพื่อที่เราจะเริ่มต้นทำรูปส้ม
เขาเรียกว่าฐาน 8
ต้องแยกให้มันเป็น8เส้น เนี่ยเริ่มลูกส้ม
ทำไปเรื่อยๆ
ก็เนี่ยเส้นที่1เส้นที่2ไขว้เข้าไปเส้นที่3เส้นที่4ก็วางเส้นที่1ลงเอาเส้นที่5ขึ้นมาทับเส้นที่4วางเส้นที่2เอาเส้นที่6ทับเส้นที่5วางเส้นที่3วางเส้นที่7วางทับเส้นที่6วางลงไปเรื่อยๆทำจนครบให้เหลือ3เส้น ทั้งหมดมันมี8เส้นแล้วก็สอดนะ มันยาก สอด ช่องรูเดิมได้ให้มันออกอีกเส้น ต่อไป สอดล็อก ริบบิ้น ข้าม3พาด3พาด3เหลือ3เส้นสอดเก็บ สอดเข้าที่เดิมแล้วนั่นต่อเส้น เป็นรูปส้มละ
กลมๆแล้ว
ใช
ส้มสีทอง
่
ส้มสายน้ำผึ้งวะ
ลืมใส่ขั้วเปล่าเดี๋ยวค่อยถอดใส่ทีหลัง
ที่เราอยู่นี่ก็เป็นสวนส้มเก่านะเนี่ยเนาะ ส้มบางมดใช่ไหม
<laughs>
หรือส้มคลอง29นครนายก
สอดเก็บแล้วก็เป็นรูปส้มแล้ว
ดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะเนี่ย
มันอยู่ที่มือปักมันจับถ้ามือจับไม่ถนัดมันก็จะพลิกไปตามนะ
ใช่ไหม มันอยู่ที่น้ำหนักมือด้วย
มันอยู่ที่ว่าเราจะ ต้องมือต้องหมุนไปด้วยไงถ้าคนทำไม่
จ้ะ
เป็นก็จะ ถ้าทำอันนี้ก็คือส้มนี่ง่ายสุดแล้ว
เราต้องคอยหมุน
จะออกไปตามเส้นมันเนี่ยอันนี้ทำ
ง่ายสุดเหรอ น้องสมรบอกว่าส้มนี่ง่ายที่สุดแล้วโอ้โห
ก็คือสำหรับไอ้นี่ทำฐานต่อไปทำดอกอย่างอื่นต่อไปนี่ก็ต้อง
หัดทำขั้นแรกต้องทำส้มให้ได้ก่อน
พื้นฐานคือต้อง ใช่ต้องฝึกทำส้มก่อนถึงจะทำ
อย่างอื่นก็จะง่าย
ใช่ถึงจะทำดอกบัวทำอะไรต่อ
นี่ดูแล้วยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยดูมาเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากมาก
<laughs>
<laughs> ให้เพื่อนๆดูเองนะคะว่าประมาณไหนแก้วดู
นี่แหละ ประมาณนี้
ยังไม่เข้าใจเลยดูหลายรอบแล้วนั่งดูอยู่
ก็สอดเก็บไปเรื่อย
ก็เลยจะขอบันทึกภาพไว้ ให้เพื่อนๆดูก็ถามอยู่ว่าทำอะไร ดูมาหลายรอบแล้วล่ะเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยค่ะ
สอดเก็บให้
เขาบอกว่าส้มนี่ง่ายสุดแล้วอ่ะ
แน่น ก็เป็นพื้นฐานที่จะต้องทำดอกต่อไปไง
ถ้าทำส้มได้อย่างอื่นก็ยิ่งง่าย
ใช่ก็คือ
ก็คือได้ว่างั้นเถอะ
เริ่มต้นด้วยส้มแล้วก็จะต้องทำเกสรทำกลีบอะไรต่อ
จ้ะ โอ้ อย่างอื่นมันมีทั้งเกสรทั้งกลีบด้วยนะ
ก็นี่แหละก็คือพื้นฐานคือทำพวกนี้ต่อ
ใช่ คือเราก็ใช้ริบบิ้นอัน
อัน
สี่เส้น8เส้นประมาณเนี้ย
สี่เส้นแล้วก็
สี่เส้นแล้วก็มาแยกเอาเหรอ
ใช่ แยกเอา
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสียดายสอดเก็บต่อเสร็จแล้ว
อ๋อถ้าเสร็จแล้วก็เก็บ
เก็บต่อไปเรื่อยๆใช่เหลือสั้นนิดนึงใช่
จนหมดริบบิ้นก็จะแข็งแรง แล้วถ้าเราจะใส่สตังค์เราทำไงทีหลังก็ยัดเข้าไปเหรอ
นี่ไงก็เข้า
หาช่องใส่เข้าไป
นี่ไงเขาทำสำหรับส้มนี่คือใส่เหรียญที่หลังได้
แต่ถ้าบางอย่างก็ต้องใส่ตังก่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นฐานไอ้นั่น แบบเก่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ถ้าไม่เป็นรูปวงกลมก็ต้องห่อเหรียญไปก่อน
ต้องเอาตังใส่ไว้ก่อน อ๋ออันนี้หมายถึงว่าเราทำแล้วก็ไปใส่เหรียญทีหลังสำหรับใส่เหรียญทีหลังได้
ทำเก็บไว้แล้วก็ใส่เหรียญทีหลังได้ทำเป็นไอ้นี่เปล่า
จ้ะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะจำหน่ายนี่มันประมาณเหรียญเท่าไหร่ไม่ยังไม่ได้ใส่เงินน่ะ
เห็นเขาซื้อกัน2 บาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้อยู่ที่ความยากง่ายไง
อย่างเงี้ย ถ้าเป็นลูกส้มนี่ส่ง2 บาทใช่ไหม
ใช่ไปใส่เหรียญเอาไง
เริ่มต้น 2 บาทไปแล้วไปใส่เหรียญเอง
อืม
จะเหรียญ5เหรียญ10ก็แล้วแต่เพราะว่ามันทำใหญ่เนาะ
ใช่
เหรียญ10ก็ได้เนี่ยนะ
เหรียญ10ก็น่าจะได้อยู่
แต่บางอย่างนี่มันจะได้เฉพาะเหรียญบาทก็มีนะ
อืม ใช่
แต่นี่เราทำใหญ่เผื่อ
อย่างลูกเต๋าเราได้บาทเดียว
นี่เสร็จแล้วเหรอ ต่อไปเราเอาอะไร
นี่ไงที่จะ
ทดลองเอาตังใส่ อ๋อใส่ทีหลัง
นี่ไงเนี่ย นี่ใส่ตรงนี้ได้เลยนะ
อ๋อ ก็ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดนะ
นี่ นี่ไง เอาตังใส่ทีหลังอย่างนี้เลยว้าว
เนี่ยแหละเนี่ย
เสร็จแล้วส้มบางมด
เดี๋ยวจะทำใส่ขั้วเลย
ส้มสีทองของเรา อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ถ้าใส่เงินไปเราก็คิดเงินหมดเหรอ
เสร็จแล้ว
ใช่ก็เราก็คิดค่าตังไป
ถ้าคิดเงินด้วยก็จะเป็น3บาททั้งตัง ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเหรียญ5 ก็จะเป็น12บาท
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
ใช่ เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะยัดอันนี้เข้าไปเพราะว่าลืมใส่ตั้งขั้นตอนแรก
เดี๋ยวก่อน อ๋อ ถ้าไม่ได้ใส่ขั้นตอนแรกเราก็มาใส่ทีหลังได้
อืม
อันนี้คืออะไรความสวยงามเหรอ
ใช่ เป็นขั้วเป็น
ธรรมดาคั่วมันนี่เราจะใส่ก่อนก็ได้
ใช่ใส่ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ
แต่เมื่อกี้ลืมตื่นเต้น
ตื่นเต้นรีบถ่าย
พอดีว่ามีคนมาถ่ายเนาะลืมไปเลยหมอนบอกที่จริงเขาต้องใส่นี่ก่อนตั้งแต่ทำแต่ใส่ทีหลังก็ได้ใช่ไหม
นี่นะไม่ต้องเอา ก็ยัดเข้าไปเนี่ย
ยัดเข้าไปก็สวยงามหมายถึงอันนี้คั่วเขาไง สีเขียวๆ
เพื่อประดับให้สวยงามไง
คล้ายๆว่าใบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมใช่
แต่ที่จริงไม่ใช่ใบหรอกเราก็
เป็นฟักทองเป็นอะไรไปไง
ทำให้มันสวย จะเป็นส้มก็ได้เหมือนฟักทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็น อืม
แล้วแต่
มันไม่อยู่แล้วนะ
นี่ ว้าว นี่ไง เป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่
หิ้วได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันหลุดหรือเปล่า <laughs> มันจะหลุดหรือเปล่าเออ
นี่ไม่หลุด นิ่งนอง นิ่งนอง เสร็จแล
ยัดเข้าไป้นะ
ว อันนี้จะเป็นส้มก็ได้ เป็นฟักทองก็ได้ แล้วก็เอาไปโยน
ไปโปรย
ไปโปรยคนก็จะแย่งกันเก็บ เพื่อเป็นสิริมงคลเสร็จแล้วค่ะ นี่คือน้องส้มเมื่อกี้ที่ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ถ้าติดครั้งแรกได้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคั่วเขา ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ย ส้ม
นี่ส่งให้พี่แก้วเลย
จ้ะ รวมๆกันแล้วก็นี่ก็คือฝีมือน้องสมรนะคะ สวยมากเลย มีหลายแบบเลย ทั้งดอกบัว บัวหลวงบัวหลายสีเลยใช่
บัวบัวหลวงบัวบูชาบัวซุป
มีหลายอย่าง บัวหลวง บัวบูชา บัวอะไร แล้วก็ดอกมะลิก็มี พับได้หลายรูปแบบเลย สวยเนาะ ที่จริงรูปสับปะรดอะไรก็มีนะ มีหลายอย่างเลย แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง ทำไปเรื่อยๆ คนมีฝีมือเนาะ